สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังทองชุมของเรานะคะ หรือพังแม่แก้วค่ะ วันนี้มาปลูกหญ้านะคะ แม่ๆมาปลูกหญ้าให้น้องช้างของเรานะคะ ปลูกหญ้าเนเปียค่ะ ปลูกไว้ให้น้องช้าง เพราะว่าบริเวณนี้ตอนน้ำมูลขึ้นมันท่วมค่ะหญ้าตายหมดเลยค่ะ จะตายหมดเลย ก็เลยต้องได้ปลูกใหม่นะคะแม่ๆนะคะ จะตายแล้วก็ไม่มียอดนะคะ น้องช้างก็จะไม่กินค่ะ เราก็เลยต้องมาปลูกใหม่นะคะ ปลูกหญ้าเนเปียค่ะ เพราะว่าตอนน้ำมูลขึ้นมันท่วมหมดเลย เราก็ต้องไถยกร่องนะคะ ไถยกร่องแล้วก็วางหญ้าเนเปียลงค่ะ วางหญ้าเนเปียลงตามร่องนะคะ เพราะเวลาถ้าเราไม่ปลูกใหม่มันจะไม่มีหญ้าค่ะมันจะไม่ขึ้น มันจะไม่เกิดใหม่นะคะ เพราะว่ามันตายค่ะ ตอมันก็ตายน้ำท่วมมันจะเน่านะคะ ก็ต้องปลูกใหม่ เอาไว้เวลากลับมาจากออนทัวร์นะคะ ให้ไว้ให้น้องช้างกินตอนที่เรากลับมาจากออนทัวร์ตอนหน้าแล้งค่ะ แดดร้อนมากเลยค่ะ วันนี้แดดร้อนมากเลย แม่ขวัญก็หลบหลบหลีกหลีกนะคะ ทำนั่งร่มด้วยแล้วก็เข้าแล้วก็ออกแดดแล้วก็เข้าร่มนะคะ ทั้งวันทำงานไม่ค่อยเต็มที่ค่ะ เพราะมันร้อน วันนี้แดดร้อนนะคะ ค่ะก็สู้กันต่อไปค่ะ เพื่อน้องช้างของเรานะคะ เพื่อน้องช้างของเราจะได้มีหญ้ากินค่ะ อันนี้แม่ควานโรยขี้ไก่ไปก่อนนะคะ เพื่อให้มันสวยนะคะ เพื่อให้มันสวย ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยหญ้ามันจะไม่สวยนะคะ มันขึ้นมามันก็จะไม่สวยค่ะ ก็เลยต้องใส่ปุ๋ยขี้ไก่โรยไปก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แม่กวนก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดูเท่าไหร่นะคะ นานๆที นานๆค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวนะคะ ก็เลยเอาน้องช้างของเราไปผูกที่ทุ่งนานะคะ ไปผูกไว้ที่ทุ่งนาค่ะ ไปกินตอฟาง ไปกินตอฟางที่เขาเกี่ยวใหม่ๆนะคะ มันก็จะไม่ค่อยได้หาอาหารเท่าไหร่ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็คือ เพราะว่ามีตอฟางพอได้กินอยู่ ถ้าเป็นแต่ก่อนถ้าตอนน้ำท่วมก็ต้องไปหาสับปะรด ไปซื้อสับปะรด ไปหาซื้ออ้อยมาให้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็ดีหน่อยที่เขามีเกี่ยวข้าว แต่ก็ลำบากหน่อยค่ะ เพราะว่าน้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะมันก็ผูกไม่ค่อยได้นะคะ ต้องหาที่ที่เขานาตรงไหนที่เขาสูงสูงไม่มีน้ำนะคะ ก็หาผูก แต่ช่วงนี้ก็เขาจะเอาเฟียง เอาฟางมันก็เลยยากหน่อย ต้องหาตรงไหนที่เขาไม่ได้ คือเขาจะไงล่ะ คือเขาจะปักป้ายไว้ ตรงไหนเขาไม่ปักเราก็ไปเลี้ยง ไปผูกไว้ เพราะว่าช่วงนี้เขาหาฟางให้วัวด้วย ก็สู้กันไปค่ะ สู้กันต่อไปนะคะ วิถีชีวิตคนกับช้างค่ะ ก็หาเลี้ยงกันไปค่ะ แล้วก็ปลูกอ้อย ปลูกหญ้าคอยไปเรื่อย ถ้ามันสวยเราก็ได้ตัดนะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ช่องพังทองชุมของเราหรือพังแม่แก้วค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังแม่ควานจะไปลงคลิปน้องช้างที่อยู่ตามทุ่งนามาให้ดูนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ